มันก็ทำอะไรก่อน
ก็ขณะนี้ Breakfast
ปู ปูก็นั่ง
ครับปูก็นั่งด้วยแหละ
เหลืออีกที่สุดท้ายอยู่
อืม
เดี๋ยวได้อนุ
อันนี้ กุ๊ก กุ๊กนี่ก็อุดมสมบูรณ์เหมือนกับลูกชายเหมือนกัน
ปูถ้าใครถ่ายรูปฝั่งนั้นทีนี้ตูโต้ก็จะให้นั่งกับกระเทย
อืม นั่งกับกระเทยเลยเหรอ โอ้อร่อยมากเลย
ปูมาถ่ายฝั่งนี้
ถ่ายแล้ว
แต่ปีเตอร์ทรงผมหล่อมาก นะ
ปูก็นั่งนั่นสินั่งตรงนั้นเหลืออีก
นั่งกับป้าเน้งก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่
นั่งกับลูกตัวเองไม่เคย มันก็ย่าไปนั่งโน้นปูนั่งนี้บอก เธอจะกินเองบอกค่ะหรือให้ย่าป้อน
ใช่แล้วเอาย่าไปนั่งทางโน้น แล้วปู่จะนั่งกลาง
คุณครูป้อนร้านด้วยเด้อนะ ให้นายทางนี้บอกผู้หญิงกับผู้หญิงทางนี้บอก
ถูกต้อง แล้วปู่ก็นั่งตรงนี้ได้มีภาพเขา
ให้ดูหน่อยของใคร